ให้ความชุ่มชื้น ไม่ต้องตัดหญ้า มีกิน บำรุงร่างกาย ปลูกขนุนยังไงให้ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับทุกคนนี่ครับผมต้นโสมไทยครับผม ผมได้นำมาปลูกไว้ที่โคนต้นขนุนครับ เป็นงานที่ลองดูว่าถ้าเกิดเราจะ ช่วงที่มันผ่านแล้งอะไรมา ตัวนี้ก็ช่วยให้เราได้เยอะครับผม คุมหญ้าคุมความรักษาความชื้นนะฮะคุมโคนขนุนนะครับผม แล้วประโยชน์อีกอย่างครับผมที่เราได้เลยคือเราไม่อด เราได้กินเก็บตรงนี้นะโคนนะครับมันอยู่กับโคนขนุนได้นะฮะมันรักษาโคนขนุนไว้ให้ความชื้น แล้วนี่นะครับผม โสมไทยครับ ผัดน้ำมันหอย ต้มจืดทำกับข้าวได้ทุกเมนูครับ ไม่มีอดครับผม ไม่มีอดแน่นอน แล้วเง่าของมันหรือหัวไม่แพ้โสมเกาหลีครับเอาไปดองครับ ไปดองยาเป็นสมุนไพรสำหรับชายไทยบำรุงธาตุบำรุงร่างกายให้ขยันขันแข็งมีกำลังครับมีกำลังที่จะปลูกขนุนดูแลขนุนนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ก็ไม่มีอดครับผมมีกินนะฮะตลอดปีครับผมทำอย่างนี้ครับ ให้น้ำไปด้วยถ้าช่วงแล้งให้น้ำก็ โสมก็ได้ ขนุนก็ได้ แล้วถามว่ามีผลกระทบกับการปลูกขนุนไหมไม่มีครับนี่ครับขนุนก็ออกช่อดอก ทุกช่อตามปกติครับ เราไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เราแค่ว่าพึ่งพาตัวเองให้ได้แล้วเราก็จะมีกินนะครับ เนี่ย มีกิน แล้วก็อาจจะมีขายบ้างนะฮะนี่ฮะขนุนก็ปกติครับไม่มีโรคไม่มีภัยและแข็งแรงดีด้วยครับเนี่ยติดดอกทุกดอกเลยดอกช่อดอกเริ่มออกเต็มไปหมดเลยครับผมก็มาแชร์ว่าปลูกโสมไทย ใต้โคนขนุนได้นะครับ ทุกคนเป็นอาหารชั้นเลิศบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย เป็นสมุนเป็นอะ ทำให้เราร่างกายแข็งแรงบึกบึนสมเป็นยอดชายครับผมโสมไทยก็ไม่แพ้โสมเกาหลีนะฮะ มาปลูกตรงไหนก็ได้ แต่ว่าผมมาเป็นงานที่ผมปลูกไว้โคนขนุนก็คือว่าได้ได้ผลดีครับผมแล้วก็เลยมาแชร์ว่ารักษาความชื้นเราไม่อดมีอาหารกินอยู่อยู่โคนขนุนได้ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ